ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการสมัคร Cm Cash ครับ สมัครง่ายๆครับ เพียงให้เราเติมเหรียญมาให้ครบครับ เติม Matic มาให้ครบ เติมเหรียญครับ Matic ให้ครบนะครับเราเติมครบแล้ว เราเติมครบแล้ว เราก็ไปหาลิงก์ผู้แนะนำมาครับ ลิงก์อยู่ไหนเอ่ย ลิงก์ก็ผู้แนะนำเขาส่งมาทางไลน์ เราเข้าไปเอาลิงก์ก่อนนะครับ ถ้าเรามีลิงก์เราจะแนะนำตัวเองก็แล้วแต่อันนี้ เรียกว่า upline ส่งมาเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ก่อนนะครับ กดแช่ไว้แล้วคัดลอก เราก็กลับไปกระเป๋า MetaMask ครับ กระเป๋า MetaMask ของเราเป็นระบบที่ปลอดภัยมากๆ ถ้าเราออกจากการเปิดหน้าจอปั๊บ เราก็ต้องเข้ารหัสใหม่นะครับ เข้าทุกบ่อยทุกบ่อยเลย เพื่อความปลอดภัยเคยให้เกิดขึ้น ถ้ามันแช่ไว้เนี่ยเขาก็ดูความไม่ปลอดภัยเขาจะเป็นระบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วก็เข้าไป MetaMask เหมือนเดิม เตรียมเหรียญไว้แล้ว 10 USDT พร้อมกับ Matic อย่างน้อยก็ 0.5 หรือเท่าที่เราหาได้นะครับนะ อย่างน้อยสุดคือ 0.4 0.2 เราก็มากดตรงนี้ครับ กดตรงดวงตานี่ครับ กดตรงนี้เลยนะครับ จะเรียกว่าดวงตา หรือจะเรียกว่าเบราว์เซอร์ก็แล้วแต่ครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าเราสมัครไปหลายรหัสแล้ว เรามากดตรงนี้ก่อนครับเนี่ย เอาชี้แบบใหม่ดีกว่า นี่อ๋อไม่ตรงอีกแล้ว <laughs> เรามากดตรงวงกลมๆนี้นะครับนะเพื่อเราจะเชื่อมกระเป๋านะครับ กดเสร็จแล้ว เราก็มากดตรงนี้ครับ ปากกาก่อน permission นะครับนะpermission เลยนะครับ เพื่อเชื่อมกระเป๋าแล้วก็ disconnect ครับ สีน้ำเงินนี่ครับ ถ้าเราเชื่อมเสร็จแล้วมันยังอยู่รูปแบบแบบนี้เราก็มากดรูปบ้านนะครับนะ รูปบ้าน เรามากดรูปบ้านนี่นะครับนะ เห็นไหมครับ กดตรงรูปบ้านเลยนะครับ ปั๊บ เพื่อเราจะไปวางลิงก์นะครับนะ เราก็มากดตรงนี้นะครับนะ วางลิงก์เลย กดแช่ไว้แล้ววาง มันกระพริบกระพริบอยู่วางอีกครั้งหนึ่งนะครับ วางนะครับ แล้วเราก็กดแถวที่สองเลยนะครับ แถวนี้นะครับ กดเลยไม่ไปครับ กดปึ้ง วิ่งมาแล้ว เราก็มา connect กระเป๋านะครับ คือเชื่อมกระเป๋าที่เราจะสมัครอยู่ครับ ถ้าเราเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็ต้องดูหมายเลข ID ที่แนะนำเรา แล้วก็มี balance ขึ้นแล้วอย่างนี้นะครับนะเรามี balance ขึ้นอย่างนี้แล้ว เราก็กดจอยได้เลยนะครับ กดจอยได้เลย กดจอยยังไม่ไปจอยไม่ไปครับ จอยครับ หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับไม่ยากครับ การสมัครไม่ยาก ขอให้เราถ้าเราสมัครกับหลายๆกระเป๋าอย่าลืมเชื่อมกระเป๋าเหมือนที่ผมทำให้ดูครับ ขึ้นมาอย่างนี้ถ้าขึ้นสีเข้มๆมันจะมีคำว่า next กด next ไปแล้วก็ approve ต่อเลย ครับรอสักครู่ครับเขากำลังวิ่งหาเลขอยู่ว่าเลขสวยๆเราจะได้เลขสวยๆและเลขอะไรนะครับนะ confirm เสร็จแล้วครับ ก็ขั้นตอนไม่ยากนะครับนะไม่ยากครับมันจะยากตรงที่ว่า balance มันขึ้นไหมถ้าเราไม่เชื่อมกระเป๋าให้ตรงมัน balance มันขึ้นช้าครับมันก็มีเทคนิคอยู่ไม่มากนะครับนะ เราสมัครไปเรียนรู้ไปเดี๋ยวเราก็จะรู้เองนะครับ ครับมาแล้วครับโอ้ได้15901นะครับนะ15901นี่คือเลข ID เรา เอาทำไมไม่ติดอ่ะปากกา เอาเด้งกลับมาคืนอีกแล้วครับ ต้องเรากดกลับไปกลับมาเอากดใหม่ครับ มาเขียนอยู่ปากกาอยู่เลยเสียเวลา ไม่เป็นไรครับถ้ามันหายแบบนี้เรามากด login มาเราก็มากด auto login ก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับขึ้นมาเหมือนเดิม ขึ้นมาเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับ เรามากดตรงนี้ก่อนครับ add เหรียญก่อนครับ add เหรียญก่อน เหรียญ Dragon Token กด add เลย add ครับ add ครับกด add อีกทีหนึ่ง ไปแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปเขียนไว้เลยนะครับว่ากันลืมว่า เราได้เลขอะไร15901นะครับนะ15901เราก็จะมากดตรงนี้ แล้วก็ไปจุดจุดจุดไข่ปลาแล้วก็มาดินสอ แล้วก็เพิ่มไปเลยครับ15901เรากด save ครับ save เลยครับโอ้โห900แล้วเห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับเมื่อวานนี้ 15,500นะครับนะ ก็เป็นการว่าเสร็จสิ้นครับเหรียญ Dragon ก็มาอยู่นี่แล้วเดี๋ยวก็จะมา100เหรียญก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงอย่างเร็วนะครับนะก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ